สวัสดีครับ กลับมากันอีกแล้วนะครับ วันนี้แบกเป้เซอร์เซอร์จะมารีวิวนี่เลยครับ ปฏิทิน ปฏิทินที่เราซื้อมาจากญี่ปุ่น ก็วันนี้จะมีใช่ไหมน้องเฟิร์น เรามารีวิวปฏิทินที่ซื้อจากน้องญี่ปุ่นนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้ออ่า NOLTY อ่านี่ NOLTY นะครับ เป็น ซี สองสองเจ็ด NOLTY ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็อ่าเดี๋ยวให้ดู อ่า NOLTY ซี สองสองเจ็ด อ่า เห็นไหมเอ่ยนี่เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะครับ นี่ NOLTY ซี สองสองเจ็ด อ่า เจ็บ
Sorry, I don't understand.
<laughs> โอเคครับ พอดีตัว Google เขาไม่รู้เรื่อง พอดีผมลืมปิดตัว Google นะครับ ก็ไม่เป็นไร เรามารีวิวตัว NOLTY กันต่อ อ่า ต่อไปนี้ก็จะเป็น
อืมโอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นปฏิทินอีกอันนึงเนาะ เรารู้สึกว่ารูปแบบอันเนี้ยค่ะ ค่อนข้างสวยเลย แล้วเราก็ชอบกราฟิกเนาะ เราก็เลยซื้อมาค่ะ
ใช่ ก็จะมีของยี่ห้อ NOLTY นะครับ แล้วก็ของ อ่า ตัวนี้ อันนี้จะเป็นของ อ่า เป็น Hallmark Hallmark วันนี้เรามีสาม สามตัวนะครับ ปฏิทิน เดี๋ยวจะมา unbox แต่คือมีอันนึงก็คือเป็นตัวใหญ่มาก ก็คือผมถ่ายวิดีโอไว้แล้ว ก็เอาเข้ามาในเฟรมนี้คงคงเต็มแน่นอน ก็จะมียี่ห้อของ NOLTY น่าจะออกเสียงว่า NOLTY เนาะ ที่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ตัวของนี่ Hallmark อีกอันนึงเป็นของ Seagull เดี๋ยวให้ดูตอนสุดท้าย เดี๋ยวเรามา unbox ตัว NOLTY ก่อนแล้วนะกันนะครับเดี๋ยวผมขอ unbox ตัว NOLTY นะครับ
นอตตี้ก็จะเป็นปฏิทินแบบเรียบๆเนาะ
อ่า
เป็นแบบว่ามุตะมุตะมิแบบไซส์น่ารักกระทัดรัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
อืม ก็นี่ให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ NOLTY จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม ก็นี่เป็น NOLTY เดี๋ยวผม unbox เลยนะครับ อ่า นี่ยังไม่ได้แกะ เพิ่งนี่แกะครั้งแรกเลยนะเนี่ย โอ้ ถึงมันจะแกะง่ายแต่เราก็ เราก็จะมาแกะในรายการสดเลยนี่ โอ้โห สวยสวยสวยอ่ะ ชอบ
แอบชอบที่แบบว่าตัวกระดาษอะค่ะ มันเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ กระดาษถนอมสายตาเนาะ
อืม
ออกสีครีมอ่อนๆอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้ออกเหลืองมาก แต่ก็เหมือนแบบไม่ได้ขาวเลยทีเดียวกระดาษตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันดูแล้วสบายตาดีเนาะ ดีไซน์เขาก็คือจะเรียบๆง่ายๆค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยเนาะ ข้อสำคัญของปฏิทินที่ที่เฟิร์นชอบอะ เอออยากให้ตัวที่สตาร์ทอะค่ะเป็นวันอาทิตย์เพราะเราอะคุ้นชินกับการสตาร์ทของวันแรกเป็นวันอาทิตย์เนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่เรา อันนี้ก็เลยไปซื้อก็พยายามเลือกอันของปฏิทินที่ซื้อจากญี่ปุ่นเนี่ยเป็นวันอาทิตย์เนาะ
นี่แล้วเขาบอกว่าการใช้พื้นที่ของเขาอะที่พลอยชอบอีกที่เฟิร์นชอบอย่างหนึ่งคือ เอ่อ ตัวเนี้ยค่ะ ถ้ามองดีๆแล้วอ่ะ อุ๊ย พื้นที่เล็กเท่าเนี้ย แต่เขายังสามารถใส่ปฏิทินเดือนก่อนหน้า แล้วก็เดือนถัดไปให้เราได้ด้วยอ่ะ
อืมใช่ อันนี้ก็สีออกเขียวแดงแล้วก็สีเทานะครับ ก็จะเป็นผมว่ามันทำให้ความรู้สึกว่าเออมันจะมีการใช้คู่สีตรงข้ามในในงานออกแบบนี้จะมีสีตรงข้าม อันนี้สีกลางเนาะเป็นสีเทาสีกลางก็อันสีตรงข้ามก็เป็นสีแดงกับสีเขียว ก็ใช้อย่างละเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณเท่ากัน โดยที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสีเทาเนาะแล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบ่งเป็นสีตรงข้ามสองอันผมว่าเอองานมันก็ดูให้ความรู้สึกตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆอันหนึ่งทำให้การที่ดูปฏิทินไม่ไม่เรียไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ ไม่น่าเบื่อเออใช่ใช่ไม่น่าเบื่อจนเกินไปไม่เรียบอันนี้ก็อันนี้ก็คือเหมาะกับเหมาะกับการใช้ในเรื่องของการเรียนเนาะหรือการการเขาเรียกอะไรนะธุรกิจเนาะเออการงานทำงาน
ไม่เรียบจนเกินไป คืออีกอย่างหนึ่งแอบไม่มั่นใจคือคือดีไซน์ปฏิทินนะคะมันมันกลางไม่ได้ใช่ไหมอ๋อก็คือจริงๆแล้วอะค่ะมันสำหรับแขวนเนาะ
อ่าเดี๋ยวลองทำให้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอดูก็จะเป็นปฏิทิน นี่ตั้งโต๊ะมันเป็นแบบตั้งโต๊ะนี่
อ๋อตั้งโต๊ะได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะแขวนได้ด้วยถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้งานเนาะ
ใช่ อ่าเดี๋ยวเรามา
มันก็เลยจะมี option ให้เราเลือกแหละว่าเราจะใช้งานแบบไหนให้เหมาะกับเราได้ดี
เดี๋ยวเรามาลองดูนะ อืมเดี๋ยวเรามาลอง ก็เดี๋ยวมากางกางเป็นตั้งโต๊ะกันเลย เขาคิดว่าน่าจะทำแบบนี้ <laughs> ก็คืองานดีไซน์เขาสามารถใช้งานสะดวกดีเออเฮ้ยแปลกดีนะปกติไม่ค่อยเคยเห็นแบบปกติตรงนี้จะติดกันนะ
เออใช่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 
คือเพิ่งนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยที่เจอแบบแบบนี้แล้วดีไซน์แบบเอ้าเป็นแบบ
เอ้ยเก็บเก๋อะ
เออแล้วนี่แบบคือพับเก็บได้ก็คือเข้าเข้าล็อกมันนี่อันนี้เห็นปะ ปุ๊บเป็นลิ้นเลยเป็นลิ้นเข้าออกนี่ลิ้นเข้ามาอย่างงี้
สะดวกมากๆเลยค่ะ
ใช่ใช่เออพอดีน้องถ้าน้องเฟิร์นไม่ไม่ไม่ถามนี้ก็ไม่รู้เนี่ยแล้วอ๋อนี่นี่เป็นตัวล็อกมันอีกทีหนึ่งเรากดล็อกเลยก็ได้นะแต่
คือด้วยความที่แบบว่าเราเราชินกับปฏิทินที่แบบถ้าตั้งโต๊ะอ่ะมันจะต้องแบบมีกระดาษเชื่อมกันตรงกลางเนาะแต่นี้แอบมีดีไซน์ที่แบบเออเก๋ไก๋ที่เรายังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเหมือนกันค่ะ
อืมอันนี้ก็เดือนที่เท่าไหร่เดือนที่สิบเอ็ดอันโอเคของ NOLTY นี่ผมว่าเหมาะกับการอันนี้จะพิมพ์ด้านเดียวนะอีกด้านหนึ่งไม่ก็เหมือนแบบผมว่าที่แบงค์แบงค์วันนี้อาจจะไว้เราจดอะไรก็ได้เนาะก็คือเหมือนแบบจะด้านด้านนี้จะใช้ใช้ดูอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบงค์เราอาจจะวาดเออจริงๆนี้เหมาะกับการเราวาดรูปเองได้นะเนี่ย
เราสามารถวาดรูปเนาะจดชดโน้ตสำคัญว่าเดือนนี้เราจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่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  เออเพิ่งเพิ่งเคยเห็นปฏิทินด้านตรงนี้ไม่มีภาพเนาะ
อืม
อ๋ออันนี้อาจเขาอาจจะให้เรา ให้เราใส่อะไรของเราเองติดโปสการ์ดติดอะไรของเราเองดีไซน์ออกแบบเองหรือเปล่าเนี่ย เออไม่แน่เหมือนกันอันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้เจอปฏิทินที่ไม่มีรูปก็อาจให้เราไว้วาดเองก็ได้เนาะมันเหมือน ดี ไอ วาย ปฏิทินของตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะเดี๋ยวเราข้ามต่อไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมมาดูอันตัวต่อไปเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ปฏิทินนี่อันนี้ของ Hallmark Hallmark น่าจะออกเสียงถูกป่ะ Hallmark เนาะอันนี้ด้านหลังก็จะมีประมาณนี้เนาะ สะท้อนแสงอยู่ผมขอแกะแกะ
อืม
unbox เลยนะครับก็น่าจะเป็นตั้งโต๊ะรู้สึกว่าการการจะการจะ น่าจะทำเหมือนกันเนาะดูดิ <laughs> โอเคนั่นเดี๋ยวแกะเลยนี่ก็เป็นแกะการครั้งแรกดูเห็นป่ะยังไม่มีรอยแกะจากกาวเลย โอ้ แล้วก็อยากจะแกะดูก่อนแล้วแหละ แต่ว่าเรามาแกะในรายการสดไปเลย เออ
แกะดูพร้อมเพื่อนๆกันค่ะ
ครับ ใช่อ่า เนี่ย เดี๋ยวผมขอดู มันสะท้อนแสงหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวเอาพลาสติกออก อ่า ตัวนี้ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวผม <coughs> มาดูดิ อ่า ดูดิ ก็เดี๋ยวมาลอง ปุ๊บ อ่า จะเห็นไหมเลย อ่า โอ้ย กล้องตัวนี้จะเก็บไม่หมดเนาะ มันจะโอเคนะ เดี๋ยวผมให้ดูแนว แนวนอนแล้วกัน แนวนอนนี้น่าจะเก็บหมด โอเค ก็ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น รู้สึก อันนี้ที่เราเลือกมาจะเป็นลักษณะของ อ่า งาน คล้ายๆงานภาพพิมพ์ป่ะ ไม่รู้ว่าเป็นงานกราฟิกแบบ เป็นลักษณะของแบบเหมือนภาพพิมพ์เนาะ เป็นภาพสองมิติอ่ะ เออ เป็นสีแบบไม่ ไม่มีเงาอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ภาพสองมิติเนาะ คล้ายๆภาพพิมพ์ ก็ นี่ โอ้ นี่นี่มาแล้ว อันนี้ด้านนี้คือปกนะ
นี่
ไม่มีอะไรขาวๆ นี่ โห งานเดือนแรกนะครับ เดือนมกรานี่ น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นกระต่ายน้องกระต่ายนี่
น้องกระต่ายด้วย
อันนี้ก็ อันนี้เป็นแบบแขวน นี่คือต้องการซื้อเป็นแบบแขวน แต่มันสามารถตั้งโต๊ะได้นะ ดูด้านหลังนี่นี่เห็นปะ มีลิ้นมันด้วย เดี๋ยวเรามาดูแบบ จริงๆอันนี้คือมันดีไซน์ ของเก่านี้ เอ้ย อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็แขวนได้นี่นี่ เฮ้ย
ใช่
เรา อ๋อ
คือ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 ชอบปฏิทินื
อ ม
ที่แบบว่าเขามี option ให้เราเลือกเนาะ คือบางทีเพื่อนๆอยากแขวนติดฝาผนังห้องก็ได้ หรือว่าอยากจะเอาไว้ตั้งโต๊ะก็ได้ สามารถใช้งานได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
อืม
สะดวกมาก
อ๋อนี่แขวนได้ด้วย อ๋อ เพิ่ง อันนี้ก็ โอ้ อันนี้ก็แขวนได้ด้วย แล้วก็ตั้งโต๊ะได้ด้วย แต่เดี๋ยวค่อยมาตั้งดูเนาะ นี่เดือนที่หนึ่งเนาะ โอ้ เป็น เป็นกระต่ายน้องกระต่ายเนาะ แล้ว
อันเนี้ยจะแอบชอบเรื่องเรื่องตัวฟอนต์เนาะ เพราะว่าตัวฟอนต์นะคะเขาจะไม่ไม่แข็งเนาะ คือถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆอะค่ะ ลักษณะการใช้ฟอนต์ของเขาอะจะเป็นรูปโค้งมนนิดนึง
ใช่ใช่อ่า
เออ
เพราะว่าของ ยี่ห้อ Hallmark เนี่ย ผมตั้งแต่ตอนนู้นตอนผมเป็นนักเรียนน่ะ เขาทำพวก greeting card เป็นพวกการ์ดอวยพรอะไรมาตั้งนานแล้วแหละ แล้วนี่เป็น Hallmark ของ Japan เลยนะ ก็เลยเดี๋ยวเรามาเปิดดูเว็บไซต์ของเขาให้ดูอีกทีหนึ่งก็นี่ประมาณนี้
งานกราฟิกข้างในเขาก็แอบน่ารักดีค่ะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ก็
มีความเป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นเนาะอืม
เออครับผมต้องเลื่อนขึ้นพอดีมันไม่เต็มจอนะ เดี๋ยวผมจะลองประมาณนี้ ก็อาจจะวันที่วันสุดท้ายอาจจะไม่เห็นแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องเลื่อนบ่อยเดี๋ยวงง อ่า ประมาณนี้เนาะ อันนี้เดือนที่ เดือนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ เออ เราตายภาษาญี่ปุ่นหมดเลยโอ้ยสงสัยต้องนับเองแล้วแหละ เดี๋ยวผมกำลังฝึกภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่านี่เดือนที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> เออ อืม เออเรานับมากี่เดือนแล้วเนี่ย เออ เรา เดี๋ยว เอ๊ะ เหมือนให้มันเหมือนมันเยอะจังเลยอ่ะ สิบสองเดือนปะเนี่ย
สิบสองเดือน
สิบสองเดือนนี่อ่าดูนี่นี่อันนี้เป็นย่อสรุปเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอเคก็น่าจะเป็นตัวแทนของของเทศกาลของแต่ละในแต่ละเดือนนะเนาะคิดว่าน่าจะเป็นตัวแทนของเทศกาลของแต่ละเดือนแต่การ์ดนี้ดีมากเลยอ่ะเป็นการ์ดหนา กระดาษเป็นการ์ดหนาเนี่ยไม่แน่ใจว่ากี่แกรมนะ ก็ อันนี้ราคาตัวเนี้ยซื้อมาในราคาอ่าหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเยนนะหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเยนเพื่อนเห็นไหมเอ่ยอ่าอันนี้คือราคาเขานะครับหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเยน นี่ก็จะดูนี้ส่วนตัวนี้ผมซื้อมาในราคาที่ประมาณอันนี้น่าจะอันนี้ไม่แพงเนาะ เออ อ๋อนี่เราซื้อที่ Sekaido Sekaido ก็คืออันนี้แปดร้อยสามสิบหกเยนป่ะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่อันนี้ตัวเลขอันนี้ก็คือแปดร้อยสามสิบหกเหมือนกัน
แปดร้อยสามสิบหกเยน อ๋อนี่ไงโอเคใช่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ราคา ราคาเยนอันนี้ก็ คือราคาเจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยหกสิบแต่คือรวมภาษีแล้วจะเป็นประมาณนี้นะโอเคก็ อันนี้อีกอันนึงก็เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปเลยนะครับก็ตัวต่อไปเดี๋ยวผมเปิดอ่าเปิดคลิปวิดีโอให้ดูแล้วกันเพราะผมถ่ายไว้แล้วเมื่อตอน ตอนเมื่อตอนกลางวันนี้เองนี่ก็เดี๋ยวเราพากไปเลยแล้วกันก็ตัวนี้เป็นตัวปฏิทิน Sekaido นะครับเอ้ยไม่ใช่ตัวของ Seagull นี่ก็อันนี้เป็นหน้าปกนี่อันนี้รู้เปล่าที่ทำไมเราถึงต้องอันนี้ใหญ่มากนี่มีเรื่องราวกว่าเราจะไปซื้อมาได้
ก็เรื่องเรื่องราวต้องบอกว่าทีแรกเลยอ่ะเราอ่ะเจอเจอที่ LOFT ถ้าพอถ้าเฟิร์นจำไม่ผิดก็คือเราอ่ะไปที่ LOFT กินซ่าเนาะคือไปเดิน LOFT กินซ่าที่แรกเลยแล้วเราก็ไปเจอปฏิทินตัวเนี้ยเราก็เล็งแล้วเฮ้ยร้าน LOFT เนี่ยลด สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่วันนั้นอ่ะคือเหมือนกับว่าวันรุ่งขึ้นอ่ะเราจะต้องเดินทางไปที่คาวาคุจิโกะ
ไป ใช่ใช่
เราก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเดินทางไปประมาณสี่หรือห้าวันเนาะกลับมาเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอา
ใช่แล้วตอนนั้นมันมันมันเซลล์ด้วยใช่ในล็อฟ
เซลล์สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่เซลล์แล้วก็คือเหมือนมันจัดบูธเป็นซุ้มเซลล์ใช่แล้วเราแบบเราก็เอ้ยจะซื้อดีไหมเราเราเรายังตัดสินใจไม่ว่าเราจะเอากระเป๋าเดินทางไปที่นู่นหรือเปล่าก็กลัวกลัวเพราะมันใหญ่มากมันขนาดไซส์น่าจะไซส์ เอ หนึ่ง หรือเปล่าผมจำไม่ได้คือไซส์ปฏิทินปกติอะเออปฏิทินบ้านเราซึ่งมันก็ใหญ่พอพอกับกระเป๋าเดินทางเราก็กลัวว่าใส่กระเป๋าเดินทางแล้วมันยับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยละเออเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อดีกว่าก็เราไปกันประมาณไปฟูจินี่ประมาณสี่ สี่วันสี่คืนเนาะสี่คืนก็เหมือน
ห้าวันสี่คืน
ห้าวันสี่คืนก็เลยแบบเออก็เลยก็เลยฟรีซไว้ก่อนเลยเรายังไม่ซื้อเราคิดว่าจะกลับมาซื้อพอเรากลับมาจาก ครับว่า
คาวาคุจิโกะปุ๊บเรากลับมาที่ LOFT กินซ่าค่ะปรากฏว่าซุ้มปฏิทินเขาอะถูกแบบว่า คนซื้อไปจนแบบว่าเกือบเกลี้ยงอะแล้วปฏิทินตัวเนี้ยคือไม่มีเพราะฉะนั้นวันนั้นเราร้อนใจมากเราก็แบบมานั่งนึกว่าเฮ้ย LOFT ที่กินซ่าไม่มีแล้วแล้วเราเราไปไปที่ไหนต่อเนาะก็คือเราอะต้องไปซื้อที่ LOFT ชิบูย่าต่อเลย อืม
อ่าก็เราเราไปซื้อแต่เราก็เราเรานะพอกลับมาเราจำไม่ได้ใช่ไหมว่าเราซื้อที่ไหนเพราะเราดู เพราะว่าเราดูไอ้ตัว Sekaido เนี่ยผมก็ซื้อที่ Sekaido ด้วยแต่เราจำได้ซื้อที่ LOFT พอดีมีร้าน Hands ด้วยแล้วก็ไปเราเดินไปแล้วก็จะไปดูปฏิทินตัวเลือกเผื่อจะมีตัวอื่นแล้วก็ไปดูในร้าน Hands
ใช่
ใช่
คือเราอ่ะ คือ คือด้วยความที่บอกว่าเฟิร์นอ่ะค่อนข้างชอบเครื่องเขียนเนาะ เวลาไปอ่ะ ก็คืออยากที่จะเวนตะเวนดูร้านเครื่องเขียนต่างๆเนี้ยค่ะ เราก็คือเราก็จำได้ว่าเฮ้ยเราอ่ะไปแวะ LOFT ไปแวะ Hands สองร้านเนี้ยหลักๆเลย แต่ก็คือด้วยความทรงจำอ่ะ คือวันนั้นนะด้วยความที่แบบรีบ ดึกก็ดึก ข้าวเย็นก็ยังไม่ได้กินเลยหนึ่งทุ่มสองทุ่มผ่านไปแล้ว เราก็ยังแบบเออตะเวนหาแบบปฏิทินตัวนี้อยู่ แล้วก็แบบเอ้ยเดี๋ยวกลับมาเอา ปรากฏว่าตอนที่คือเราอะจำคุ้นๆว่าเฮ้ย LOFT มันต้องมีอะ LOFT ที่ชิบูย่ามันใหญ่มากๆเลยอะใหญ่กว่าที่กินซ่าอีก เราก็เดินทางไปเนาะปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่ใช่
อืมก็ไม่ไม่มีแล้วมันก็หมดซุ้มเซลล์ใช่ไหมเราก็เลยเราก็เลยเพราะเพราะเราเพราะนั้นมันเหมือนเหตุการณ์เพราะเราก็แทบจะไม่ได้นอนเราก็เลยเลือกเริ่มเริ่มลืมว่าเฮ้ยตกลงเราซื้อที่
เพราะมันอืม
Hands หรือซื้อซื้อที่ LOFT หรือซื้อที่ Sekaido เราจำไม่ได้ไงเรางงเราก็เลยวันต่อวันต่อไปเนี่ยคือเพราะเราจะไปร้านพวกร้านเครื่องเขียนเนี่ยตอนกลางคืนเพราะว่าตอนกลางวันเราต้องไปไปเที่ยวต่างจังหวัดอีกทีนึงเราออกคือมีแผนมีแผนที่จะไปเที่ยวตรงนู้นเที่ยวตรงนี้ไปกินอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนคืนเนี่ยมันไม่ต้องใช้แสงเราจะเน้นช้อปปิ้งเราก็เลยจะมามาเก็บปฏิทินตัวที่เราเล็งไว้ก่อนไปฟูจิไงแล้วตัวนี้แบบเราก็เลยแบบมากลับไปที่ LOFT อ้าวเขาปิดซุ้มเซลล์ไปแล้วเราไม่ทำไงอีกวันหนึ่งก็ไม่ทันเนี่ยเพราะว่ามันดึกแล้วมันไม่ทันเรากลับที่พักเสร็จ
ร้านปิดก่อน
ใช่ร้านปิดวันรุ่งขึ้นเราก็ต้องมาดูอีกอันที่หนึ่งสุดท้ายก็ก็ไม่มี
คือต้องบอกว่าแฮนแฮนตรงกินซ่าไม่มีคราวนี้คือแบบมานั่งแบบเฮ้ยลุกลี้ลุกลนแล้วทำไงดีเราต้องเอาปฏิทินอันนี้ให้ได้เพราะแบบด้วยความที่แบบมันทำให้เราตกตะลึงตั้งแต่แรกพบอะคือเหมือนบอกว่ามันเป็นงานศิลปะที่แบบสวยมากๆแล้วเราแบบติดตาตรึงใจไม่มีปฏิทินอันไหนที่จะสามารถลบล้างออกจากความทรงจำได้แล้ว
ใช่ คือ ใช่เรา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 สองคนถามกันว่าเฮ้ยมันคุ้มไหมเนี่ยที่เราเสียเวลามาตามหามันเนี่ยคุ้มไหมเนี่ยในราคาสองพันเยนเนี่ยราคาสองพันเยนเนี่ยเราจะเราจะเฮ้ยเราเสียเวลากี่คืนเนี่ยตั้งแต่กลับจากฟูจิเนี่ย
ประมาณสองหรือสาม
เราจะมา อุ้ยทุกคืนเลยทุกคืนเลยเรามาซื้อซื้อได้ตอนคืนก่อนกลับถูกปะที่ตัดสินใจเพราะว่าแบบวันแรกเราไปที่ไปไปไปไหนนะจำไม่ได้เหมือนเพราะมันเหตุการณ์มันแบบคือหลังทุ่มทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี่คือเราวิ่งไปวนมากเลยระหว่างกินซ่าอาชิบูย่า
คืน ใช่ ใช่ค่ะ ชิบูย่า
แล้วก็อะไรนะตรงชินจูกุเนี่ยวนหมูวนไปวนมาสามเนี่ยเพื่อเช็คว่าเฮ้ยตกลงที่นี่มีไหมที่นี่ไหมก็ถามเขาว่ามันมีไหมไหมสุดท้ายเราไปเจอที่ไหนอะ
ชินจูกุ เจอที่เอ่อชิบูย่าสคัมโบ
สคัมโบเหรอ
ใช่
อ๋อตึกสคัมโบก็แฮนไงแล้ว
ใช่ชื่อแฮน
สุดท้าย อ๋อสุดท้ายเราไป
แล้วคือบอกว่า <laughs> ต้องบอกว่าวันนั้นที่เราไปเจออ่ะอีกสิบห้านาทีห้างมันจะปิดคือเราแบบเรารีบมากอ่ะข้าวเย็นเรายังไม่ได้กินเลยขณะที่แบบจะสามทุ่มอยู่แล้วอ่ะ
อืม อืมสุดท้ายเราก็คือตัดสินใจซื้อที่ Hands ไปเลยเพราะว่าเพราะไอ้ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ใช่ มันหาไม่ได้แล้ว
หาไม่ได้แล้วคือคือไปไปญี่ปุ่นรอบเนี้ยคือเราสองคนแบบ พลาดหลายอย่างมากเลยเราเราได้ว่าได้ได้แนวคิดว่าเราตกผลึกว่าเนี่ยถ้าเจออะไรหรือว่าเห็นอะไรหรือได้อยากชิมอะไรเนี่ยให้ทำทันทีให้กินทันทีให้ซื้อทันทีเลย
ใช่
ใช่เราพลาดหลายอย่างมากเลย
เพราะว่าเพราะว่าต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแบบกับว่าเออทาโกยากิเนาะตอนที่เดินเราก็ชอบ เราก็ยังไม่กินปรากฏว่าเราหาที่ไหนอีกไม่ได้เลย
อ่าใช่
แล้วเราก็เหมือนกับว่าเอ้ยเราอยากกินเค้กร้านนี้ปรากฏว่าเราไม่กินเราจะไปรอกินครั้งหน้าเราก็ไม่ได้กินคือปรากฏว่ามันมันพลาด สิ่งต่างๆที่อยากจะทำไปเยอะเพราะฉะนั้นคือ ถ้าทำอะไรให้ให้ทำทันทีไม่ว่าวันสุดท้ายเนี่ย ต้องบอกว่าเกือบวันสุดท้ายอะค่ะก็ไปช้อปปิ้งเนาะไปกินตลาดปลาอะไรเงี้ยวันนั้นคือแบบว่าพอเข้าไปเจอร้านที่แบบเป็น local อะไรเงี้ยค่ะเราซื้อของช้อปปิ้งตั้งแต่ตอนแบบเก้าโมงสิบโมงเลยนะแล้วเราก็แบกตะเวนทั้งวันอะจนกระทั่งเหมือนตอนเย็นเราก็เลยแบบว่าเอามาฝากล็อกเกอร์อะไรเงี้ยค่ะเราจะไม่ให้ความผิดพลาดเนี้ยแบบ เออสิ่งที่เราไม่ได้ทำ action ทันทีอะเกิดขึ้นอีกเนาะอืม
อ่าใช่ก็ก็สุดท้ายเราก็ได้ซื้อมาจนได้ไอ้ตัวปฏิทินไอ้ตัวไม่ไม่แน่ใจว่าชื่อ title ของอะไรแต่เรารู้สึกว่าเป็นงานศิลปะสวยงามมากไอ้ตัวบัตตี้ที่เปิดให้ดูนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะที่เหมือนกับว่าที่ชอบปฏิทินอันนั้นมากๆเลยนะต้องบอกว่า คือปฏิทินตัวนั้นนะคะมันมันบ่งบอกถึงประเพณีวันสำคัญต่างๆของญี่ปุ่นได้แบบละเอียดมากๆแล้วมันเป็น
ใช่
inspiration ที่แบบทำให้เรามองทีไรแล้วเราก็ยังคิดถึงญี่ปุ่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืมใช่ใช่ก็ตัวนั้นก็ผมเดี๋ยวจะผมจะเปิดดูเว็บไซต์ให้ให้ดูนะครับก็ผมจะเปิดดูเว็บไซต์ก็อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ ก็อันนี้คือ NOLTY นะครับตัว NOLTY ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไปนะครับก็จะมีก็จะมีปฏิทินตัวนี้ตัว NOLTY แล้วก็ อันนี้อะไรนี้อ๋ออันนี้เป็น โหลดก่อนโอเคเป็น Hallmark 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 ของญี่ปุ่นเนาะ ตัวนี้ก็มีมีหลายอย่างมีทั้งอ่าการ์ดอวยพรมีนี่มีอะไรเนี่ยโอ้ย
เครื่องเขียนซองจดหมายแล้วอย่างหนึ่งคือมันจะมีแบบว่าคล้ายๆกับซองอวยพรของญี่ปุ่นนะคะ
ซองใช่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  อืม
ที่ตามเทศกาลเนาะของ Hallmark เขาก็ทำแล้วก็คืองานเขาอะจะค่อนข้างแบบเออเรียบร้อยมีดีไซน์มากๆ
อืมก็จะมีตัวอันนี้อันนี้เราไปเว็บไซต์ของ Hands เนาะเดี๋ยวอันนี้ครับผมจะทิ้งของ Hands ไว้ก็อันนี้เราไปซื้อในตอนสุดท้ายที่ Hands เนาะก็ลองดูสาขาในในในเว็บไซต์ดูนะครับว่ามี store อยู่ตรงไหนในญี่ปุ่นนะครับก็ส่วนใน LOFT ก็ตัวนี้ LOFT Japan นะครับรอโหลดแป๊บนึงนะครับโอเคมาแล้วอันนี้ LOFT Japan ก็ลองดูอีกทีว่าตอนนี้มีอะไรก็ไปดูดูดูสาขาดูข้อมูลได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description เนาะแล้วตัวต่อไปที่จะให้ข้อมูลตัวนี้ก็จะเป็นอ่านี่เป็น Sekaido Sekaido Japan เหมือนกันนะครับอันนี้ร้านร้าน art supply ที่เราอันนี้เราไปไปซื้อของที่นี้เยอะมากของถูกมากเลยเกี่ยวกับงานศิลปะอุปกรณ์ภาพไอ้อุปกรณ์สีอะคริลิกสีน้ำสีอะไรเงี้ยผมก็ไปซื้อมาโอ้เยอะมากเลยผมชอบมากร้านนี้แล้วก็อันนี้ตัวสุดท้ายของอันนี้เลยครับนี่ภูมิใจมากเลยก็คือเป็นอ่า Seagull คือตอนแรกก็เอ๊ยยี่ห้ออะไรอ๋อมันชื่อ Seagull นี่รู้ป่ะปฏิทินไหนตัวนี้เลยตัวนี้ตัวนี้เห็นป่ะ คือเนี่ยขึ้นอันแรกเลยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยนี่คือหน้าปกเขานะครับเนี่ยอันเนี้ยผม
ใช่คือแบบว่าประทับใจตั้งแต่แรกเห็นน่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ้ย มีนี้ด้วยเราไม่เห็นเนาะอันนี้น่าจะเป็น
ใช่ไม่เจอถ้าเจอเราก็อาจจะซื้อมาเหมือนกัน
คือ โอ้ยถ้าถ้าเจอนี้ด้วยอันนี้สงสัยจะหมดก่อนเนี่ยนี่ดิมี มีเนี่ยเนี่ย โอ้ยมันเป็นเป็นคอลเลกชันโอ้ยเรามีเรามีสีม่วงอะสีทองสีแดงเนี่ยสีแดงเลือดหมูนี่ไม่มีนี่ไงเออนี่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 เรามีตัวนี้ แล้วตัวนี้ตัวนี้ไม่มีไม่เจออันนี้ไม่เห็นลูน่าเนาะก็อุ้ยจริงๆถ้าได้ตัวนี้ก็ได้ก็ดีเนาะนี่ข้างในก็อุ้ยโอ้โหคอลเลกชันเขาเยอะมากเลยอะ โอ้ อันนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนๆต้องลองดูนะครับเดี๋ยวผมลองเข้าไปในเว็บไซต์ก็ตัวนี้ ตัวนี้อ๋อนี่ไงเนี่ยที่ชอบเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมว่ามันมันมีแบบมันมีรายละเอียดเมื่อกี้ผมถ่ายวิดีโอมาเร็วไปหน่อยเพื่อนอาจจะไม่เห็นไม่เห็นรายละเอียดแต่เนี่ยคือทำไมเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงตามหาหลายวันมากยอมยอมเสียเวลาหลายวันเพื่อ เพื่อสิ่งนี้เห็นปะครับ มัน
คือต้องบอกว่าเราอ่ะเดินเยอะ
มันคุ้มค่ามากอ่ะ
เดินเยอะมากๆคือเราไปต่างจังหวัดในอยู่ในโตเกียวเราก็เดินเยอะไปต่างจังหวัดเราก็เดินเยอะเราเดินทางไปเที่ยวไปเมืองใกล้ๆโตเกียวเราก็เดินเยอะคือตอนขากลับอ่ะต้องบอกว่า <laughs> คือข้อเท้าเฟิร์นอะเริ่มเจ็บแหละ เดินด้วยความลำบากมาก แต่ก็เราก็ยังบอกเอ้ยอดทนเราต้องได้ปฏิทินอันเนี้ยจนบอกว่าเราได้มาเรานึกในใจนะถ้าปฏิทินนี้เป็นของเราเราต้องได้
ใช่ ใช่ใช่เราเราปฏิปณิพานปณิธานเลยใช่ว่าว่าถ้ามันเป็นของเราเราต้องได้ถ้ามัน
เราต้องเจอ
ถ้ามันไม่ใช่ของเราเราจะไม่สามารถไม่สามารถซื้อได้แล้ววันนั้นเหลือกี่เล่มเล่มมันเดียวป่ะเล่มหรือสองเล่มไม่รู้ว่าในร้านแฮน
ใช่ เออเหลือแค่แบบเล่มสองเล่มเท่านั้นเองค่ะแล้วก็แบบว่า
โชคดีมาก
ไม่มีแล้วแล้วถ้ามันไม่ลดเราก็จะเอาแล้วแหละไม่สนใจละ
ใช่ คือตอนนี้ราคาเต็มเอาครับก็เลยได้ปฏิทินตัวนี้กลับมาเพราะว่าหนึ่งก็คือผมก็อยากจะศึกษาไอ้ตัวตัวอักษรในนี้ก็คือมันมีข้อมูลในนี้เยอะมากซึ่งว่าเออวันนี้เป็นวันอะไรมีอะไรเงี้ยแบบเออผมว่ามันข้อมูลอัดแน่นในนี้มากเลยอ่ะก็เลยแบบคิดว่าเออ ต้องเอาอ่ะถ้าถ้าเป็นของเรามันต้องได้ของเราแล้วมันมาได้มาก็คุ้มค่ารู้สึกว่าโอ๊ยแต่ละวันมันมีความมันมีความหมายอย่างผมต้องเลยต้องศึกษาต้องจะดูว่าเอ้วันนี้มันคืออะไรวันนี้คืออะไรเฮ้ยทำไมนี่มันเป็นวันความหมายของญี่ปุ่นเนาะอะไรเงี้ยผมก็จะเริ่มศึกษาวัฒนธรรมเขาก็ประมาณนี้นะครับก็ อ่าก็ประมาณนี้นะครับก็วันนี้ก็ยาวหน่อยนะครับก็เรื่องปฏิทินก็อาจจะแบบธรรมดาเนาะแต่ผมว่าปฏิทินที่เราตามหามาก็ คือในสุดก็ของ Seagull ก็เป็นของเราจนได้มันเหมือน เขาเรียกนะ พรหมลิขิตแล้ว <laughs> ไม่แน่ใจ <laughs> เออแต่คิดว่าในใจว่าเออถ้าอยากได้ถ้าถ้าปฏิทินนี้เป็นของเราเราก็ต้องได้ เออใช้เวลาแบบคือยอมเสียเวลากี่คืนก็ไม่รู้จำไม่ได้คืนก่อนกลับสี่คืนป่ะเรากลับวันอาทิตย์เอ้ยเรากลับเข้ามาในโตเกียวในคืนวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารอืม
ใช่อังคารแล้วพุธพุธบินกลับ
ใช่ค่ะ
โหสี่สี่คืนเลยนะที่เรามานั่งตามหาตัวเนี้ย
ตามล่าปฏิทิน
แทนที่เอาเวลาไปตรงอื่น <laughs> เราเอาปฏิทินตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยเพื่อแบบโอ้ เพราะว่าไอ้ตอนที่เรากลับไปที่ LOFT เราก็จำไม่ได้ว่ามันเซลล์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันไปไหนแล้วปรากฏว่าซุ้มเซลล์เขาหายไปแล้วนั่งถามเขาว่าสาขาไหนมีบ้างเราไปล้อมล้อมกี่สาขาจำไม่ได้วิ่งรถไฟฟ้าที่นั่นก็มันไม่ใช่ว่า ง่ายนะ <laughs> ไม่ใช่
คือจากรถไฟฟ้ามันต้องอาศัยการเดินไประยะหนึ่งอะค่ะกว่าจะถึงร้านเนาะอืม
ใช่ใช่มันไม่ได้ง่ายอะไรเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ ทุกวันพุธนะครับ พยายามไลฟ์ทุกวันพุธนะครับ บ๊ายบา
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ย
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลการอัปเดตใหม่ๆจากพวกเรา
พบกันใหม่ในคลิปหน้าทุกวันศุกร์ บ๊ายบาย